ทักทายกันจ้า ทักทายกันหน่อยนะคะ ทุกคนทุกท่าน มาคุยกันทุกวันนะคะ ตอนนี้เปิดพัดลมสองตัวเลยนะคะ เปิดตัวนี้กับตัวนี้ ให้มันถังเข้ามาที่ตัวเรา เราจะได้เย็นๆ เมื่อเช้านี้เพจเจี๊ยบน่ะ อันสมัคร Meta Verify ไปเด้ สมัครไปให้มันแบบ ให้มันการันตีเครื่องหมายถูกให้ คิดว่ามันจะช่วยเปิดการมองเห็น แต่ก็รอดูอยู่ว่ามันจะเปิดการมองเห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนมันปิดกั้นมานาน ทักทายกันได้เลยค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ลองเบิ่งจากข่อยสมัคร Meta Verify ผ่านแล้ว ในเพจข่อยนะ ตอนนั้นมันสมัครบ่ผ่านแหม แต่กี้มันเป็นหยังบุนี่จ้ะ แต่พอมาเดือนนี้สมัครปุ๊บผ่านเลย ตอนเย็นจะไปกินข้าวริมโขงอยู่จ้ะ เพราะว่าตอนเย็นน่ะไม่ได้ทำกับข้าว ว่าจะไปกินซุกี้ ที่ร้านประจำที่เคยกิน วันนี้เพื่อนมาหาจ้ะ เพื่อนมาจากภูเก็ต เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เองก็เลยได้ไลฟ์สดตอนนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้อัดคลิปสั้นยังไม่ได้อัด